เอาเพื่อนตกอ่ะ เพื่อน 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 แต่เราเหยียบให้ เราเหยียบให้ เราเหยียบให้ โอเค ขึ้นทางนี้เพื่อน ขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้ เอ้ย อีกคนหนึ่งมันไปแล้วเหรอ ทีนั้นเรามองข้างหลังไม่งั้นเพื่อนสักคนหนึ่ง เอ้ย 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 พ่อมึง ไอ้เหี้ย อ๋อ ก็ต้องเหยียบแล้วก็ต้องไปด้วยกันแต่ผมไม่มีเพื่อนอ่ะ เออ แม่ โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในแมปที่มีชื่อว่า Teamwork Puzzle ซึ่งคือแมปอะไรไม่รู้ ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย คือยังไงอ่ะ เอ้ย ผมอยู่กับใครอ่ะ เฮ้ย เพื่อนเหยียบให้เราหน่อยดิ เฮ้ย โอ้ เพื่อนมึง ไม่เหยียบว่ะเพื่อน อ่ะ เดี๋ยวเราเหยียบให้ เราเหยียบให้ แล้วไหนเหยียบให้เรา เยี่ยม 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 ใครจะเหยียบ ใครจะเหยียบ เราเหยียบ เราเหยียบ <laughs> โอเค เอ้า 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 ไม่มีคนอยู่ตรงนี้ ไอ้เหี้ย ไอ้ เพื่อน เราไปไม่ได้อ่ะ อ๋อ มาตรงนี้ ใช่ไหม เฮ้ย โอ้ ว้าว ว้าว ผมมีเพื่อนแล้วครับทุกคน ผมเหยียบ ผมเหยียบ 1/2 ต้องเหยียบ2คนนะ เฮ้ย ถ้ามี3คนนี่คือเล่นสบาย เฮ้ย เราไปด้วยกันได้ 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 สวย นี่คืออะไร อึ๊บ เอ้ย ต้องต่อตัว เอ้ย เยี่ยม เยี่ยม เราเหยียบให้ครับ แล้วเพื่อนขึ้นมาดิ เอาเหี้ย เพื่อนทำไมไปทางนั้นน่ะ What? เพื่อนลงมา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเพื่อน โอเค ใคร เหลืองนะ เหลืองเหยียบนะ โอเค เราเหยียบให้ เราเหยียบให้ ฮึบ ฮึบ เพื่อน <laughs> เราต้องเดินด้วยกัน เราต้องเดินด้วยกัน ไปด้วยกันนะเพื่อน โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะลุยกัน3คนนะครับผม เฮ้ย เรามีเพื่อนเราดีว่ะ กัน3คนนะ twin ไอ้ twin 2หรือเปล่า triple เดี๋ยวผมเหยียบให้ ผมเหยียบให้ แล้วไงต่อ เฮ้ย มันไม่ต้องเหยียบนี่หว่า อันเนี้ยเพื่อนมันขึ้นได้เลย อันนี้ อ๋อ เหยียบแล้วไงต่อ โอเคเพื่อน เพื่อนมา เพื่อน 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 นี่คืออะไรสีเหลือง โอเค เรามีกัน3คนนะครับทุกคน อ่ะเพื่อนขึ้นมาครับ โอเค เฮ้ย นี่คืออะไร ต่อตัวเหรอ อ๋อ เหยียบให้หายไป โอ้ยเชี่ยเพื่อน <laughs> โอเค เฮ้ยดีว่ะแม่ง สร้างความสามัคคีดีนะ อุ้ย มันขึ้นได้ไงวะ โอ้ เพื่อนเราขึ้นไม่ได้ โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก คุณ Nice Joy กับ อ๋อ เราต้องส่งเพื่อนขึ้น Nice Joy โอ้ my god เราขึ้นไม่ได้เพื่อน <laughs> โอเค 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 thank you ไอ้อ๋อ ขึ้นทางนู้น ขึ้นทางนู้น เอ้ย เพื่อนรอด้วย รอด้วย รอด้วย ระวังตกกันนะ โอเค ไปทุกคนลุย เอาเพื่อนตกอ่ะ เพื่อน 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 แต่เราเหยียบให้ เราเหยียบให้ เราเหยียบให้ โอเค ขึ้นทางนี้เพื่อน ขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้ เอ้ย อีกคนหนึ่งมันไปแล้วเหรอ ดีนะเรามองข้างหลังไม่งั้น เพื่อนไป แล้วเบคอนอ่ะ ไปแล้วเหรอ กลายเป็นเราเหลือ2คนนะครับผม เอาเพื่อน เพื่อน เอาหน้าไปถูกำแพงทำไมนะ โอเค อันนี้มันต้องต่อตัวขึ้นไปว่ะ เพื่อนเหยียบเรา เหยียบเราขึ้นไป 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 ฮึบ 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 เหยียบเราขึ้นไป ฮึบ โอเค เหยียบให้เราด้วยนะ อย่าทิ้งเรา จุ๊บไป thank you โอเคอะ ไอ้เบคอนเพื่อนเราน่าจะหายไปแล้ว เคลียร์ เอ้าเพื่อนทำไมเหมือนยังอยู่ด่านเดิมอ่ะ อันนี้ เดี๋ยวผมเหยียบให้นะครับ เดินตรงๆนะ โอเค เหยียบให้เราหน่อย thanks ปิ้ว เอาละผมเหยียบเอง คือมันต้องเล่นเป็นทีมจริงๆอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมเหยียบให้ ผัดกันนะ เดี๋ยวผมแอดเขาไว้ดีกว่า เขานิสัยดีจัดเลย อยู่ไหนวะ เอาเดี๋ยวค่อยแอดแล้วกัน แหวก เฮ้ย ไอชิบหายแล้วไง เพื่อน โอ้ ได้โปรดมาช่วยเราทีเพื่อน nice joy โอ้ thank you thank you แม่ง มันตกได้เลยนะ เมื่อกี้มันบล็อกเดียวจริงๆ โอเค เดี๋ยวต่อตัวกันขึ้นไป ต่อตัว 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 เอ้า เอ้ย เอ้า อ๋อ นี่มีที่ขึ้นอยู่ นี่ครับ ขึ้นมาเลย มาติด ติด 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 โอเค เฮ้ย มีเพื่อนนี่มันดีจริงๆ ฮึบ ให้เราต่อตัวหน่อย ไป ใครก็ได้ขึ้นไปสัก เฮ้ยเพื่อน เรากลับมาเริ่มใหม่เว้ยเพื่อน เพื่อน เอ้ยหวังว่าเธอจะจำเราได้โอ้โห แสนดีจริงเลย ฟัก แสนดีมากแสนดีมากคุณไนซ์จอยทัก อ่ะเธอกระโดดไป เราจะไม่เดินหน้าเดี๋ยวเราตก ไปเธอเธอ เธอเธอไปดิ เฮ้ย เฮ้ย เอา กระดึบกระดึบไป ก็อยู่ตรงนี้เหรอ เอ้ยเธอขึ้นไปได้เว้ยโอ้โหสุดยอดโอเค เมื่อกี้เธอยอมตายแบบมากลับมาช่วยเราอะ สุดยอดไหมกลับมาช่วยเราตั้งแต่เริ่ม โอ้ย ไประวังระวังระวัง โอ้โคตรเสียวเลย อ่ะเราเอาไปให้ ฟิงฟิง อ๋อกดไปแล้วมันจะหายไปเนาะ โอ้ นี่มันด่านต่อไปนี่นะ โอ้สุดยอด นี่ก็เราก็มาถึง 2004 กันแล้วนะครับ ไป ไปคุณไนซ์จอย จะเหยียบให้ จะเหยียบให้ ขึ้นไปได้ไหม ขึ้นไปได้ไหมครับ โอเค เฮ้ย อ๋อนี่มัน อะไรเหยียบให้เราเหยียบให้ โอเคเหยียบปุ่มไว้เหยียบปุ่มไว้เหยียบปุ่มไว้ เหยียบปุ่มไว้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  อ่ะเดี๋ยวเราเหยียบให้เธอไปเธอไปเธอไป เหยียบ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  ฮึบ โอเค ว้า เอาใหม่ เราเหยียบให้เราเหยียบให้จะไปจะไป เฮีย ตกหมดเลยสัส โอเคไปไป เฮ้ยไม่ล่วงเลยเว้ย กูก็เกือบล่วงเหมือนกัน นี่ไปไงอ่ะ อึ๊บ เชี่ย อ๋อมีที่ขึ้นโอเค โอเค เรามายืนรอตรงนี้นะครับทุกคน เธอไปก่อนเลยเธอไปก่อนเลย <laughs> แล้วเธอจะอันนั้นคือพัดลมอะไรอ่ะ มันคือพัดลมอะไร อ๋อ ให้เราขี่พัดลมไปเหรอ เฮ้ยเธอ เธอเอาเราขึ้นไปดิ มันคือพัดลม ลองเหยียบดู แม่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 วู้ ว้าว สุดยอด 2004เหยียบ อันนี้เราก็ต้องไปทางวุฒปเจ้ นี่ ต้องสลับกันเดินวะ เยี่ยมเลย โอเค ไป ติ้ง แสงสว่าง วู้ฮู้ วู้ฮู้ เราไปด่านที่5กันแล้วกันนะ เอ้า เหี้ยเพื่อนผมตุยเลย เฮ้ย เราแอดเธอไปดิ เธอนิสัยโคตรดีเลย โอเค โอเค เราเหยียบให้ เราเหยียบให้ เฮ้ย ต้องขอบคุณคุณเดบรี่ด้วยนะ ไม่รู้ว่าอ่านยังไง โอเค เฮ้ย มันต้องเหยียบสีเขียวเหรอ ไม่สิ สีเขียวอยู่ตรงนู้น เราเหยียบให้ เราเหยียบให้ ต้องมีคนไปเหยียบสีเหลืองคนนึงเหรอ <laughs> ยังไงอะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม คลิปนี้ก็น่าจะนานแล้ว ถ้าใครอยากโดเนทนะครับผมก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับ บาท 2 บาทก็เป็นกำลังใจสามารถโดเนทได้ หมดเลยนะครับ มันคือกำลังใจของท่านผู้ชมที่ มอบให้เรานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อยากให้เล่นแบบไหนหรือว่าอยากให้ เล่นเกมอะไรก็บอกนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ